Negative ต่างๆ ความคิดลบต่างๆ บางทีอ่ะมันไม่ได้มาจากสิ่งแวดล้อมหรอก ไม่ได้มาจากคนนู้นคนนี้ แต่มันมาจากเราเนี่ยแหละ สิ่งต่างๆที่เราคิดว่ามันยาก บางทีมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็แค่ enter อ่ะ แล้วก็ไปต่อ วันนี้เวลาที่เราทำงานอ่ะ เราจะเห็นว่าแม้แต่คีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์ ก็ยังมีปุ่มอยู่หลายปุ่มเลย เราถึงทำงานได้ไง แต่ถ้าเราดูปุ่มพวกนี้ มันก็เหมือนกับชีวิตเราเลยนะ ปุ่มแรกเลยก็คือปุ่ม control ใช่แหละ ชีวิตเราอ่ะควรต้องดำเนินไปตามธรรมชาติ ชีวิตเราควรจะต้องดำเนินไปในแบบที่มันควรจะเป็นน่ะ แต่บางทีในชีวิตของเราอ่ะ มันก็ควรจะต้อง control บางอย่างบ้าง ควรจะต้องควบคุมหลายๆอย่าง และหลายๆอย่างแม้กระทั่งความคิดของเราเองอ่ะ มันก็ควรจะอยู่ภายใต้การ control ด้วยเหมือนกัน ปุ่ม alternate เวลาที่เราปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดของเราอะ alter your thought เราจะรู้เลยว่า เฮ้ย ของบางอย่างอะเป้าหมายเหมือนเดิมนะ แต่การที่จะไปถึงเป้าหมายอะวิธีการบางทีมันต้องเปลี่ยน แล้วบางทีอะเราต้องปรับมุมมองความคิดของเราเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้ และที่สำคัญ เวลาที่มันมีปุ่มต่างๆแล้วอะมันควรจะต้องมีปุ่ม delete ด้วย ไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์นะที่จะมี delete อย่างเดียว แต่ว่าชีวิตเราบางครั้งบางเรื่องก็ต้อง delete ออกไป negative ต่างๆ ความคิดลบต่างๆ บางทีอะมันไม่ได้มาจากสิ่งแวดล้อมหรอก ไม่ได้มาจากคนนู้นคนนี้ แต่มันมาจากเราเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าถ้าเราแค่กดปุ่ม delete เราก็จะปรับมุมมองความคิดของเราได้ แล้วก็ delete ของที่ไม่จำเป็นซะ โฟกัสแต่ของที่จำเป็นจริงๆ ที่สำคัญอะต้องมี enter ด้วย คิดเราต้องทำ หรือบางทีที่หยุดก็ต้อง move on เพราะฉะนั้นเพียงแค่กดปุ่ม enter ให้เราทำต่อ หรือให้เรา move on ไป เราก็จะรู้เลยว่าของต่างๆที่เราแบกไว้บนชีวิตอะบางทีมันไม่ได้หนักขนาดนั้น สิ่งต่างๆที่เราคิดว่ามันยาก บางทีมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็แค่ enter อะแล้วก็ไปต่อ ปุ่มต่างๆที่เราเห็นบนคีย์บอร์ด มันก็คือปุ่มในชีวิตของเรานั่นแหละ กดปุ่มเหล่านี้ รู้จักวิธีเริ่ม รู้จักวิธีหยุด และรู้จักวิธีกดชีวิตง่ายแค่นั้นแหละ
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean สินเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan